เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนให้ความคิดเห็นมาว่าอย่าตัดสิทธิผู้สูงอายุเลยนะครับ เขาไม่มีรายได้อาศัยเพียงแค่เงินคนชราภาพนะครับ เท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สามารถแชร์ความคิดความเห็นมาได้นะครับ ขอให้ความคิดความเห็นนั้นสุภาพนะครับนิดหนึ่งนะอ่ะคนนี้นะครับแชร์มาว่าอย่าตัดสิทธิ์เลยนะครับ ผู้สูงอายุเขาไม่มีรายได้อะไรอ่ะอ่านใหม่ อย่าตัดสิทธิ์เลย ผู้สูงอายุเขาอย่าตัดสิทธิ์ผู้สูงอายุเลย เขาไม่มีรายได้อะไร ต้องอาศัยเงินรัฐบาลที่ช่วยแต่ละเดือนนะครับ อายุ หกสิบแปด จะไปทำอะไรได้ บางคนเขาโรคประจำตัวอีก รัฐน่าจะเห็นใจคนแก่ที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าแต่ละคนมี ความลำบากไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เรียกว่าความต้องการในการใช้เงินแตกต่างกันด้วยนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตัวโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไอตัว หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย มันมีเงื่อนไขที่ต้องลงทะเบียนมา และด้วยความที่บางท่านเนี่ยนะครับ มันมีเหตุให้ไม่สามารถลงทะเบียนได้ ไม่ว่าจะไม่มีมือถือหรือทำไม่เป็นลงแอปไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่เข้าถึง ไม่เข้าถึงสื่อนะครับ หรือข้อมูลนะทำให้ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ ก็เลยลำบาก แล้วก็พอพลาดโอกาสไปเนี่ย นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในความเฟลนะครับ นิดหนึ่งนะ เพราะว่า ผู้สูงอายุเนี่ย นะ บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่หนึ่ง อยู่ในช่วงที่ ไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้เหมือนหนุ่มๆสาวๆ ไม่สามารถทำประกอบอาชีพพนักงานประจำนะครับได้หรือไปสมัครงานหรือทำอะไรได้คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ด้วยสภาวะอายุที่มันเลยวัยมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงวัยที่ควรจะพักผ่อนนะครับ เป็นวัยเกษียณที่ควรจะพักผ่อน นะครับ บางคนไม่ได้เก็บหอมรอมริบมาหนักหนักหนักเลยนะ คือ ไม่ได้สะสมเงินมาหรือมีเหตุให้ต้องใช้หนี้จนเงินไม่ค่อยมีนะครับ บั้นปลายก็เลย ทำมาหากินไม่ไหว เพราะนั้นไอ้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็อาจจะช่วย support เขาในการ ประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆหรือซื้อมาขายไปนะครับ เรียกว่า เพื่อดำรงชีวิตอยู่นะครับ เพื่อว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่างๆ ซึ่งแต่ละคนมีความ ต้องการไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่ผมก็เห็นใจนะครับ ผู้สูงอายุทุกท่าน ควรจะขยายเวลานะครับ ออกไปอีกให้คนอายุ หกสิบ ปีได้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง อ่า นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ เงินเงิน หนึ่งหมื่น ที่ได้มาผู้สูงอายุก็จะนำมาใช้จ่ายประจำวันค่ะ อ่า นะครับ แป ดสิบห้า ปีป่วยติดเตียงไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะครับก็เลยไม่ได้เงินน่าจะให้เขานะครับพอได้ซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับอ่าอันนี้เห็นใจเลยเขาได้ซื้อสิ่งที่จำเป็นในชีวิตนะครับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตสิ่งที่จะดำรงชีวิตเขาได้นะไปว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่ อยู่ยาหรือของกินอะไรแบบนี้นะครับทำไมไม่โอนให้กลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเพราะเขามีบัญชีของเขาอยู่แล้วจะไปลงทะเบียนให้ยุ่งยากทำไมคนอายุมากแล้วจะไปทำอะไรก็ไม่สะดวกนะครับติดต่อทางหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ติดต่อยากนะครับอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วนะครับบัตรไม่มีวันที่เกิดนะครับไปแก้ไขก็ถามหาหลักฐานสมัยพ่อแม่จะเอาที่ไหนนะครับบัตรก็ตลอดชีพลงไม่ได้ช่วยด้วยอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับแจกเร็วๆหน่อยค่ะอายุ แปดสิบแปด ปีแล้วขอให้ได้เหมือนคนอื่นบ้างนะครับข้างบ้านเขาได้กันแต่ฉันยังไม่ได้โดนตัดสิทธิ์งงเลยนะครับเหมือนรัฐสองมาตรฐานน้อยใจจังเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลายท่านประสบปัญหาเดียวกันนะครับก็หวังว่าในตัวกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับน่าจะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ซับซ้อนมากนะครับทุกท่านจะได้ไปลงทะเบียนกันนะครับจะจะได้ทั่วหน้าเนาะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย